ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกแปด ไม่มี เจ็ด ข้อนี้ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุที่ไม่มี เจ็ด ข้อนี้คุณได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทอย่างแน่นอน มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่า หรือคนในครอบครัวชุมชนหมู่บ้านและแวกใกล้เคียงของคุณครับ มาเริ่มกันเลยที่ข้อที่ หนึ่ง ข้อแรกครับก็คืออายุต่ำกว่า หกสิบ ปี คุณไม่มีข้อนี้คุณจะได้เงิน เพราะว่าคนที่จะได้เงินในครั้งนี้จะต้องเป็นผู้สูงอายุ และคำว่าผู้สูงอายุเนี่ยก็คือจะต้องอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าว่าอายุยังไม่ถึง หกสิบ ปี ก็ยังไม่ได้จัดว่าเป็นผู้สูงอายุนะ ก็ยังไม่ได้เงินครับ จะต้องรออายุ หกสิบ ปีก่อน ถึงจะเริ่มที่จะได้เงินตรงนี้ครับอ่ะดังนั้นถ้าหากว่าคุณตอนนี้คุณยังอายุ สามสิบ อายุ สี่สิบ อายุ ห้าสิบ ครับ จะยังไม่ได้ จะต้องให้คนในบ้านของคุณนะครับ หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่ละแวกใกล้เคียงคุณเนี่ยที่เขาอายุ หกสิบ ปีเท่านั้นครับ ที่จะได้ และต้อง หกสิบ ปีขึ้นไปด้วยนะครับ ก็คือ หกสิบ ปีปุ๊บ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง สาม ไล่ไปเงี้ยได้หมดนะครับ หกสิบ ปีเต็มพอดีก็ได้ แล้วก็ไล่ขึ้นไปนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยกว่าก็ได้นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณไม่มีข้อนี้ก็คือคุณอายุ หกสิบ ปีขึ้น คุณได้เงินครับ แต่ถ้ามีข้อนี้ไม่ได้เงินนะ ข้อที่สอง คุณไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณมีข้อนี้หรือเปล่า ถ้ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินนะ ก็จะเป็นตามนั้นนะครับ คือข้อที่สองตรงนี้เนี่ย ถ้ามีข้อนี้ก็คือไม่ได้เงิน ต้องไม่มีข้อนี้ถึงจะได้เงิน ก็ไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เพราะว่าเงินในครั้งนี้ชื่อว่าเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เงินเบี้ยผู้สูงอายุจะให้สำหรับคนที่เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ หากว่าคุณเคยรู้จักแต่ยังไม่เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณต้องไปทำการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก่อน ถึงจะได้เงิน เพราะว่าถ้าหากว่าคุณไม่เคยลงทะเบียน หรือว่าลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยเอกสารคุณส่งไม่ครบนะครับ บางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของเอกสารของบัญชีธนาคาร หรือเอกสารอื่นๆเนี่ย คุณยังส่งให้ภาครัฐไม่ครบ และสถานะของคุณยังไม่เป็นผ่านเนี่ย คุณก็ยังไม่ได้ สถานะของเบี้ยผู้สูงอายุที่คุณไปลงทะเบียนเนี่ย มันต้องได้รับผลลัพธ์ว่าผ่านนะครับ ถึงจะได้ ดังนั้นเนี่ย หากว่าไม่เคยลงทะเบียน หรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ก็จะไม่ได้เงินนะครับ แต่หากว่าคุณบอกว่าคุณเคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุแล้ว แล้วผลการลงทะเบียนคุณเนี่ยเป็นผ่านด้วย อันนี้เนี่ยแสดงว่าข้อนี้คุณไม่มีปัญหานะ ก็คือคุณไม่มีข้อนี้คุณจะได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ ไม่เคยลงทะเบียนไม่ผ่านการลงทะเบียนเลยจะไม่ได้เงินครับ นี่คือข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สามครับไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน ไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนในกรณีที่ในเดือน ที่ผ่านมานะครับก็คือธันวาสองห้าหกเจ็ดเนี่ย คุณ ไม่ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นไปได้ว่าถ้าหากว่าในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดคุณยังอายุไม่ถึงหกสิบปีคุณอาจจะลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินนะครับเพราะยังอายุไม่ถึงก็จะยังไม่ได้เงินนะจะได้สำหรับคนที่เคยได้เดือนก่อนหน้านี้มาก่อน หรือว่าในเดือน มกราคมหกแปดเนี่ยคุณเพิ่งอายุ ถึงเกณฑ์ที่กำหนดนะครับถึงจะได้ นะครับ นี่คือข้อที่สามไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน การที่ไม่เคยรับเงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็มีผล ทำให้คุณไม่ได้เงินได้ดังนั้นถ้าหากว่าคุณ ไม่มีข้อนี้คือไม่ใช่กลุ่มที่ไม่เคยรับเงินคุณเคยรับเงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน คุณก็จะได้รับเงินต่อเนื่องไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ โอเคนี่คือข้อที่ สามครับไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็จะทำให้ไม่ได้เงินครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับบัญชีธนาคารที่คุณมีไว้รับเงินของผู้สูงอายุเนี่ยท่านนั้นๆครับมีการปิดใช้งานไป ทำให้เงินเนี่ยโอนเข้าไม่ได้ บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยมีการถูกปิดใช้งานไปหรือเผลอปิดใช้งานบัญชีไป ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าบัญชีมีการปิดใช้งานหรือเผลอปิดใช้งานไปนะครับจะทำให้รัฐโอนเงินไม่ได้พอโอนเงินไม่ได้ก็เงินก็เข้าไม่ได้พอเงินเข้าไม่ได้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณก็จะ ไม่สามารถที่จะ ได้ เงินตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ารัฐเนี่ยจะโอนผ่านบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เมื่อบัญชีนั้นมีการปิดใช้งานไปก็จะทำให้เงินเข้าไม่ได้ดังนั้นถ้าว่ามีข้อนี้ ก็จะไม่ได้เงินนะต้องไม่มีข้อนี้ครับก็คือต้องบัญชีเนี่ยต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันถึงจะได้เงินนี่คือข้อที่สี่ ต่อไป ข้อที่ห้าครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่แล้วหากมีการเสียชีวิตไปนะครับเงินตรงนี้ก็จะไม่ได้ ต้องมีชีวิตอยู่หรือว่าถ้าหากเสียชีวิตอยู่ในช่วงระหว่าง ต้นเดือนนะครับของทางมกราคมหกแปดนะครับหนึ่งถึงวันที่สิบมกราคมหกแปดเนี่ยก็จะสามารถรับได้เงินของเดือนมกราคมหกแปดในอีกครั้งหนึ่งโดยมีพยานรับรองสองคนครับแล้วไปแจ้งเรื่องกับทางภาครัฐได้ก็สามารถได้รับเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่หากว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะจะไม่ได้เงินเงินเนี่ยจะให้สำหรับคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับ นี่คือข้อที่ห้าครับ ถ้าหากว่าไม่มีข้อนี้ก็คือมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันก็ได้รับเงินถ้ามีข้อนี้ครับไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็จะไม่ได้เงินนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะหากคุณอาจจะดูเผื่อ ผู้สูงอายุของบ้านใครก็แล้วแต่นะครับที่เขาเสียชีวิตไปหลายเดือนแล้วหลายปีแล้วเนี่ย จะไม่ได้ย้อนหลังนะครับโอเค จะไม่ได้ของใหม่นะครับย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลังที่เขาได้มาก่อนแล้วนะแต่ของใหม่ไม่ได้โอเคข้อห้า ต่อไปข้อที่หกครับ อายุต่ำกว่าเก้าสิบปีเนี่ย ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตามขั้นบันไดครับได้เงินตามอายุแล้วคนที่ได้ หนึ่งพัน บาทคือคนที่อายุเก้าสิบปีขึ้นไป แต่ไม่ใช่ว่าต่ำกว่าเก้าสิบปีจะไม่ได้เงินตรงนี้นะได้แต่อาจจะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทครับแล้วได้ตามเท่าไหร่ล่ะก็ได้ตามนี้ครับ เป็นเบี้ยผู้สูงอายุที่เป็นเรท ที่มีการกำหนดเอาไว้นะครับต้องตั้งแต่อายุหกสิบปีหกสิบปีหกสิบเก้าปีได้หกร้อยบาท เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าปีได้เจ็ดร้อยบาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีได้แปดร้อยบาท เก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาท ดังนั้นถ้าหากว่าคุณอายุต่ำกว่าเก้าสิบปีคุณจะไม่ได้ หนึ่งพัน บาท เพราะว่าเงินที่ได้เนี่ยเขาจะได้ตามอายุครับจะตัดที่เก้าสิบปี ดังนั้นถ้าหากว่ายังไม่ถึงเก้าสิบปี ก็จะยังไม่ได้แต่ถ้าเก้าสิบปีปุ๊บ จะได้ หนึ่งพัน บาททันทีนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทแต่ก็ จะได้เป็นไปตามเรทตามขั้นบันไดตามนี้ครับแต่ถ้าอายุไม่ถึงหกสิบก็จะไม่ได้เงินเลยเพราะว่ายังไม่ถือว่าเป็นผู้สูงอายุครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ อายุหกสิบปีเนี่ย จะได้หกร้อยบาท หกสิบปีได้หกร้อยบาทหกสิบห้าปีได้หกร้อย เจ็ดสิบปีได้เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ดปีได้เจ็ดร้อยอายุไม่ถึงแปดสิบนะครับอย่างเจ็ดสิบเก้าปีได้เจ็ดร้อย แปดสิบสามปีได้แปดร้อย แปดสิบแปดปีได้แปดร้อย เก้าสิบสองปีได้ เก้าสิบสองปีได้ หนึ่งพัน บาทนะครับเก้าสิบแปดปีได้ หนึ่งพัน บาทหนึ่งร้อยสี่ปีเนี่ย ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ยกตัวอย่างเก้าสิบปีขึ้นไปเนี่ยได้ หนึ่งพัน บาททุกคนนะ ตามนี้ครับ นี่ก็คือข้อที่หก นะถ้าว่าคุณ มีอายุต่ำกว่าหกอ่าต่ำกว่าเก้าสิบปี ก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทจะได้ตามขั้นบันได ต่อไปข้อที่เจ็ดครับถ้าหากว่าในวันที่เงินเข้าเนี่ยคุณได้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทครับเป็นเพราะว่าอายุคุณเนี่ยยังไม่ถึงเก้าสิบปี เพราะว่าคนที่อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทครับ ดังนั้นถ้าหากว่า คุณไม่มีข้อนี้ครับก็คือคุณเงินคุณเข้า หนึ่งพัน บาทในวันที่ สิบ มกราคมหกแปด ก็แสดงว่าคุณอายุเก้าสิบปีขึ้นไปแล้ว นะครับ โอเคนะ แต่หากว่าคุณไม่ได้เข้า หนึ่งพัน บาท อาจจะเข้าหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็แสดงว่าอายุตามอยู่ตรงนี้นะครับ เช่นถ้าเกิดว่าคุณเข้าหกร้อยก็แสดงว่าคุณอยู่ช่วงอายุระหว่าง หกสิบถึงหกสิบเก้า ถ้าคุณเข้าเจ็ดร้อยก็แสดงว่าคุณอยู่อยู่ช่วงอายุที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ถ้าคุณเข้าแปดร้อยก็แสดงว่าคุณอยู่ในช่วงอายุที่ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีครับ แต่ถ้าเก้าสิบปีคุณก็จะได้ หนึ่งพัน บาท ขึ้นไปด้วยไปถึงหนึ่งร้อยเลยพวกนี้เลยนะครับ ดังนั้น นี่คือข้อนี้ถ้าหากว่าคุณมีข้อนี้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทก็แสดงว่าคุณจะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท เพราะว่าอายุยังไม่ถึงเก้าสิบปีครับ เงินเนี่ยจะทำการโอนในเดือนมกราคมสองห้าหกแปด ในวันศุกร์ ที่ สิบ มกราคมสองห้าหกแปดนะครับเงินนี้ เป็นเงินสดนะโอนเข้าบัญชีคุณที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณให้บัญชีไหนไว้เงินจะโอนสู่เข้าบัญชีนั้นนะ คุณก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยครับแต่อย่างที่ผมบอกครับคุณจะไม่ได้ หนึ่งพัน บาททุกคนนะจะได้ หนึ่งพัน บาทเฉพาะคนที่เก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับอันนี้คือชัดเจนแบบนี้นะผมต้องเล่าให้ทุกท่านให้เข้าใจชัดเจนแบบนี้เพราะหลายๆคนเนี่ย สอบถามกันมาเยอะครับและนี่คือความจริงที่ต้องการบอกกับทุกท่านนะ เพื่อให้ความจริงมันอยู่นะครับก็เลยต้องอธิบายแบบนี้คุณจะได้เห็นภาพว่า เรื่องจริงคืออะไร แล้วจะได้ไม่พลาดนะครับไปติดตาม ที่มันเป็นเพราะว่าหลายๆคนมาสอบถามบอกว่าเจอข่าวปลอมเยอะนะครับ นี่แหละคือความจริงคือแบบนี้ครับถ้าหากว่าคุณเช็คไปพร้อมผมเนี่ยคุณไม่มีเจ็ดข้อนี้เลย แล้วคุณไปไปตามที่ผมได้เล่าแต่ละข้อ คุณก็จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทอย่างแน่นอนครับ อันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ฝากทุกท่าน